ต้องเริ่มไปก่อน
ฉันอยากให้เธอ ไลฟ์เหรอครับ อ๋อไลฟ์ ผมก็เตะท่าตั้งนาน ตอนนี้เรา พักกองนะครับ พักกองมาแล้ว มาถ่ายที่ Taokaenoi แลนด์ ไป หิวข้าวมากแต่เรายังมี ไว้รองท้องแล้วก็อร่อยมากเลย ขนมบ้าอร่อยมากเลยอ่ะ ที่เลยพม่าไม่เหรอ เซรามัส เซรามัส ปาปิยองกุ๊กกุ๊ก ไม่ใช่เหรอ เราไปกินข้าวกัน มาของกูเอง ผมไม่รู้ว่า ไม่ออก บอกเลยว่า ตอนนี้เรากำลังจะเดิน อุ้ยถ่ายเหนียงตัวเอง ไม่ดีเนาะ คิดถึง มีคนคิดถึงเราด้วยเหรอ ไม่เชื่อ บอกว่าคิดถึงแต่ไม่เคยมาหาเลยอันน่า พี่แบม พอดีครับพี่หรอ อะไรพี่หรอ <laughs> เจอพี่แบม กองเรากำลัง ยกขยงออกมาฮะ
มันมีเรื่องพร็อพแล้วแหละวันนี้
มันเยอะมาก ตื่นเต้น เป็นละครที่ ไม่รู้อธิบายไง คือ ตอนเนี้ย ไม่รู้จะพูดอะไรมันก็ไปเรื่อย พูดไปกินไประวังติดคอนะฮะไม่มีทางครับผมTaokaenoiเป็น ขนมที่อร่อยมาก เป็นขนมที่สุดโต่งไม่มีทางติดคอแน่พอติดคอใช่ไหมมันลงมาถึงตรงนี้ จะติดคอแล้วแต่ว่าถ้าเป็นTaokaenoiจะ auto ปุ๊บไหลลงคอเลย อยู่ เฮ้ยติดคอติดคอไหลเลยปุ๊บเห็นไหมรอด อร่อยมาก กินเยอะ ของเยอะมาก เขามองเรา ร้านอยู่นู่นอ๋อ ผิดทาง ถึงร้านแล้ว พี่ เมื่อพี่ได้กอง เป็นน้องแม่
เพื่อนแม่
อันนี้เป็น พี่สุดหล่อที่กองครับผมน่ารักมากเลยจับนมได้ด้วย พี่กองนี้น่ารัก
ในสวัสดิ์อยู่ไหนก็ไม่รู้ครับสวัสดิ์เขาบอกว่ามากินข้าวที่เนี่ย ก็ให้น้องแยกไปกินข้าวในร้านเลยไปจะได้ง่าย ร้านไหนไม่รู้
น่ากินบอกแม่คือ รสอะไร นี่ Taokaen น้อย ไข่เค็มเทมปุระไข่เค็ม อร่อย ใครไม่เคยกินอ่ะพลาด ถือว่าใครไม่เคยกิน Taokaen น้อยเทมปุระไข่เค็มเนี่ย บอกเลยว่า เซาะกราวมาก คือไม่ใช่วัยรุ่นยุคนี้ รู้เลยว่าแบบ อาจจะแบบอายุเยอะหน่อย พี่นิ้วอ่ะ พี่นิ้ว ไม่ได้ผมจะเอากระเป๋าเลย
น่าจะอยู่นี่ไงเดี๋ยวโทรหาพี่แล้วเนี่ย
หาผมเดี๋ยวหา ไม่ได้เลย ไลฟ์แบบฆ่าตัวตายมาก <coughs> ปับปับปับ ฮับ จ๋า รอพี่มิวอยู่ รอพี่มิวอยู่ครับ ไม่เอา สไตล์ชิวๆ ไม่มีอะไรมากนอกจากกินให้ดู ให้รู้ว่าของดีจริง คนเราไม่พูดเยอะเก็บคอไว้กลืนดีกว่า ชาดีดาดีดับทับ
ข้ามถนนก่อนแป๊บนึง
ใครอ่ะ
พี่เบเบ้ เขาชื่อพี่เบ้ แต่ไม่รู้เบ้ซ้ายหรือเบ้ขวา <laughs>
อย่าเพิ่งรถ อุ้ยรถ
เฮ้ยรถไม่เคยเห็นรถ ว่ายสิ ว่ายได้ครับ กินตัวอ่ะ เห็นปะใครก็กิน
ตัวเองก็ต้องระวังนะคะ
เนี่ยใครก็กินเห็นปะ
เฮ้ยเร็ว ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ได้ปะ
รถจะชนผมนะขอร้อง
ค่ะ
ทุกที
ให้ผมได้เดินหน่อยนะ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวพี่เฉียงเขาบอกเขามีสูตรเด็ดเขาบอกว่าจะพากินก๋วยเตี๋ยวเรือ แต่ก๋วยเตี๋ยวเรือกับอะไรให้อร่อย
กินบน โอ้ย
เออ
ไม่ต้องบอกหรอกสโลแกนก็บอกอยู่แล้ว
ไม่ได้ใบ้นะไม่รู้ว่ามันต้องกินกับอะไรดี
นึกออกแล้วปิ๊ง ปิ๊งโอ้นึกออกแล้ว
พี่นู่พี่โอ๋อยู่ร้านไหนพี่นู่ร้านนี้เหรอ
ก๋วยเตี๋ยวเรือไม่เห็นมีเรือเลย
ไม่เรือเปลี่ยนเป็นก๋วยเตี๋ยวนี้แทน
จอมปลอมมาก เอาจอมมาเปลี่ยนร้านเหรอ
ร้านนั่งนี่เลย อี
Taokaenoi เนี่ย Taokaenoi กินกับอะไรก็อร่อย เหมือนบาสเลยครับกินอะไรอะไรก็อร่อยนี่ ยืมสโลแกน
น้องครับสั่งอะไรได้ไหมฮะ
มีความเหลือบมองคนอื่นว่าเขาจะคิดว่าเราบ้าไหม
พี่บอกอะไรฮะ
เดี๋ยวกันนะพี่กำลังขอเคลียร์กับแนนเรื่องไลฟ์ก่อน
ผมเอา บะหมี่ อะไรกัน บะหมี่เป็ดย่างนะฮะ
มีหมาล่านะ เป็นเซตหนึ่งเลยนะคะ เครื่องดื่มก็ตามเซตเลย
เรามีเซตด้วยเหรอครับ เอาเซตดีกว่า อันนี้เมนูข้าวอันนี้
อุ้ย
มีหน้าเดียวข้าว
เอาไก่อบ
ข้าวหน้าไก่อบหนึ่งครับ
ครับผม
เนี่ยฮะเอามาก่อนเลย ครับ อะไรครับ ไม่ใช่ครับ อย่างวันนี้คือ มีคนบอกว่าขายเก่งที่สุด พี่เสียงน้องบางคนบอกว่าขายเก่งที่สุดครับพี่
ไม่ขายหรอกแต่วางให้เห็นเฉย
เฟซบุ๊ก อ๋อ ใช่ หมด หมด จะขายดีไหมอ่ะอยากขาย ไม่เป็นไร ไม่เดี๋ยวรอโรยกับข้าวเขาบอกเพราะว่าตอนนี้สูตรเด็ดคือตอนนี้อะทินเพนไข่เค็มเนี่ยกินกับข้าวโรยหน้าข้าวอร่อยมาก แต่เราไม่อยากจะขายให้มันเยอะก็คือเราทำมันแค่นี้เอง
แย่งกันแย่ง อะไร อะไร
แดง เกี๊ยวมาแล้ว กันหมดยันชิ้นสุดท้ายนะ ทุกคนครับอร่อยไม่อร่อยคือหมดเกลี้ยงแล้วฮะตอนนี้
ไม่รู้โจรู้ยัง
<laughs> มีโดนเรียกเข้าห้องมืดด้วย งงไม่แต่ว่าคนทำไมคนจีนเจอทีหลังไม่ได้
นี่
ครับตามมาครับ
คนนี้ พงผัน
เชียร์พี่แป๊ะครับ พี่น้ำอะไรครับ
บวย
น้ำบวยครับพี่น้ำอะไรกันอ่ะ
น้ำบวยเหมือนกัน น้ำบวย
ได้ เลย
ดีทั้งนั้นแหละ เอามากินน้ำ
เรารีบไปนะ2 ทุ่มถ่ายสตาร์เกอร์
ใช่ คือฉันไปซื้อ
อันไหนหนังๆครับ อันไหนหนังๆแต่เอาหนังๆป่ะ อันนี้เนื้อจะเอาเนื้อหนัง
ไม่รู้ไม่ไหว ไม่เคยอยากให้90,000แต่ก็ดี นี่ก็ดีมาก
ของน้อนยังไม่ได้นะของน้อน สงสัยน้อนเงียบเพราะว่าน้องหิว
ถูกวันนี้ก็ดีเลย ถ้ารสซุปปูน่าจะอร่อย
ได้ได้เดี๋ยวไปจัดการ
มองไม่ได้เลยอ่ะ
น้ำบวยมีน้ำบวยไหมครับ น้ำบวย
แจกมันด้วย ตกใจเหมือนกันคือก็
คนดูประมาณแค่ประมาณ 7,000 กว่าคนเอง
แล้วได้ยินเสียงฉันด่าด้วยอ่ะ
ขออนุญาตนะครับ มาแล้วฮะนี่ข้าวหน้าไก่ รสไข่เค็มนะครับผม เอามาโรยหน้าข้าวแล้วกิน ยังไงไหนสาธิต มันต้องขยำอะไรก่อนไหมอะ ไม่ต้องเลยเหรอ แกะปุ๊บมันกินได้เลยไหนลองดูสิ อ๋อ อ่ะไหนลองอันนี้คืออะไรฮะ มาโชว์มายากลหรือเปล่าเราต้องการเสียงตบมือจากผู้ชม ใครชอบนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับผม ขายของออนไลน์หรือเปล่า นี่เป็นชิ้นแบบนี้ปุ๊บ ตบมือครับตบมือ เล่นกับน้องเขาหน่อยนะฮะ แล้วก็โรยหน้าข้าว ขออนุญาตนะฮะ นั่งทำอะไรของนางฮะ อ่ะผมมีการตกแต่งอ่ะตกแต่งจาน ฝีมือนะฮะ ตบมือตบมือตบมือ ถามว่ามีคนบอกว่าทำหน้าเหมือนโดนบังคับไม่ใช่นะฮะเดี๋ยวพอหลังจากที่เรากินข้าวไปเท่านั้นนะครับ <laughs> เขาเรียกว่าเด็กหิวไหมฮะ อะไรฮะสุดยอดบอกว่ามันดีมาก กินให้สุด เฮ้ยแรงมายังแรงมายัง ใกล้ละใกล้จะพูดละแรงมาละ อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง คือเอาทินเทนรสไข่เค็มเนี่ย โรยลงไปบนข้าวหน้าไก่ โอ้โหมันต้อง acting ขนาดนี้เลย คือนี่คือสิ่งที่พี่เดชต้องออกมาถ้าเกิดกว่าเสียงจะมาคงจานที่3นะฮะดูท่าทางแล้ว อันนี้คืออะไรครับข้าว ทินเทนเยี่ยม ไม่ต้องตกใจครับทุกคนเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเติมพลังงานอยู่ครับ อันนี้มันคืออะไรครับเนี่ย มันคือหนังไก่ ใส่อันนี้ไหมใส่ไหมใส่ไหมไหนลองใส่ดิเอากินกับหนังไก่เป็นไงบ้าง ทีนี้แหละครับพี่โอเรียกเข้าห้องดำแน่นอนนะฮะ หนังไก่ <laughs> เอาทำไม
วางแล้ววางแล้วหนังไก่น่ะ ให้มันเบาๆหน่อย แป้งอย่ากินเยอะ อ้วน กินเทนะกินได้ไม่เป็นไรโอเค ดีโปรตีนสูง
โดนแน่ โดนดุอะไร
<laughs> จบที่พูดคำเดียว ยัง ก็ไม่เป็นไรก็แบบ ยอดเท่าไหร่ล่ะไปหมื่นยัง เกินหมื่นไหม น้อนครับตอนนี้กองถ่ายกำลังเรียกตัวแล้วฮะยังไงฮะน้อน ต้องไปทำภารกิจแล้วนะฮะกองโทรตามนะครับผม ทำไมไม่พูดล่ะพูดสิพูด ฮัลโหลมิว ใช่ครับผม ให้ไป กองวิชาน้อง
ทินเทน หมึกกรอบเคลือบซอสไข่เค็ม อร่อยนะ
โอเค
ลองยัง
โอเคได้เลยครับ
ลองดิลองลองลองเข้าใจไหมลองลองลอง